สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าเราก็มาเจอกันเวลาเดิมเนาะตอนนี้พะเยานะเจ้าอากาศดีขนาดเลยเจ้าแต่ว่าครูนูได้ข่าวว่าภาคใต้น้ำท่วมเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะเจ้าธรรมชาติก็จะประมาณนี้เนาะเราต้องเตรียมตัวและฮู้เนาะเจ้าคือทำใจให้มีความสุขตลอดเนาะบ่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะเจ้าวันนี้นะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทุกคนก็เห็นทุกๆวันครูนูทำไมแบบขยันจังเลยนะคะที่ขึ้นมาออกมาสร้างตัวตนออกมาไลฟ์สดนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ครูนูรักนะคะและครูนูไม่เคยคิดเลยว่านะคะชีวิตนี้เราจะได้มาเจอเรื่องแบบนี้นะคะเพราะทั้งชีวิตนั้นเราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบนะคะและก็รักการพัฒนาตัวเองและรักการช่วยเหลือแบ่งปันค่ะ การที่เราได้ออกมาแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนนั้นยุคนี้มันทำได้ง่ายเนาะแค่เราออกมาส่งต่อเหมือนคุณออกหน้ากล้องทุกวันแบบนี้เหมือนกับว่าคุณได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ก็เลยก็เลยก็ว่าได้นะคะ หลายคนมีความรู้สึกว่าฉันยังไม่ค่อยได้ไปทำบุญที่วัดหรือว่าฉันไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนอะไรแบบนี้ยุคนี้แค่เราออกมาแบ่งปันมหาปัญญามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเราและเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้คนแล้วค่ะสวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะโค้ชพิมพ์วันนี้อากาศที่ศรีสะเกษเป็นยังไงบ้างคะที่พะเยานะคะลมเย็นมากๆเลยค่ะขอบคุณมากนะคะโค้ชพิมพ์ที่ช่วยครูนูสนับสนุนออกครูนูออกไปนะคะครูนูยังไม่ได้สนับสนุนตัวเองเช่นกันนะคะ <laughs> โทรศัพท์เครื่องนี้เขาจะใจเย็นนิดนึงนะคะอ่าไม่ว่าอะไรเราต้องขอบคุณไว้ก่อนนะคะมีโทรศัพท์อยู่สองเครื่องแต่เครื่องนี้นะคะรู้สึกว่าจะชาเย็นหรือเย็นชา <laughs> เป็นโทรศัพท์หวานเย็นนิดนึงนะคะก็ก็ต้องเข้าใจเขานะคะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้นะคะครูนูโค้ชพิมพ์นะคะและทุกคนที่เข้ามาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะเรารู้ว่ายุคนี้มันเป็นยุคของการพัฒนานะคะและใครก็ตามที่อาจจะรู้สึกว่าฉันไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญที่วัดหรือว่าฉันไม่มีเวลาที่จะไปสร้างธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เนาะมันอะไรก็ง่ายอยู่บนออนไลน์แล้วนะคะ นะคุณนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะรักมากค่ะโค้ชพิมพ์รักโค้ชพิมพ์เช่นกันนะคะ คุณนูขอสนับสนุนตัวเองแป๊บนึงนะคะทุกคนอย่าลืมที่จะสนับสนุนครูนูนะคะเห็นฉากครูนูโอเคสวยนะคะ <laughs> เห็นไหมเราแบบ เริ่มพัฒนาตัวเองแต่เราก็ยังพัฒนาบ้านเราด้วยนะคะเมื่อก่อนบ้านครูนูแถวเนี้ยเป็นป่าเป็นหญ้าเป็นอะไรรกไปหมดนะคะก็ไม่เคยคิดที่จะพัฒนานะคะแต่พอได้ออกมาไลฟ์สดได้ออกมาแบ่งปันนะคะทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งแบบอุ้ยรู้สึกว่าฉันพัฒนาตัวฉันเองแล้วฉันต้องพัฒนาบ้านช่องห้องหอฉันก่อน <laughs> บ้านช่องห้องหอนะคะอ่าเดี๋ยวคุณหนูขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะมัวแต่โม้นะคะ โม้ในทางที่ดีเนาะเราต้องพูดถึงแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ทุกคนในวันนี้นะคะ ครูนูเชื่อค่ะ ว่ายังมีใครอีกเยอะแยะใช่ไหมคะที่เขายังไม่กล้าที่ขึ้นมาเหมือนเราเหมือนโค้ชพีเหมือนครูนูนะคะอ๋อเย็นใช่ค่ะโค้ชพีเหมือนกันนะคะ ที่บ้านครูนูพะเยาก็เย็นมากๆเลยค่ะ เหมือนฝนจะตก เพราะว่ามันฝนตกทางอื่นนะเนาะมันก็เลยแบบเย็นมาถึงเรา ฝนตกทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> โค้ชทีมเดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองอีกนิดนึงนะคะอืมอย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดนะเราเห็นว่ามีคนเข้ามาดูเราทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ถึงแม้บางครั้งคนเข้ามาดูสดอาจจะมีน้อยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ทันเราแบบไม่ทันรู้ว่าเรามาตอนไหนอะไรแบบนี้ ฉะนั้นเราก็ต้องแชร์ตัวเองออกไปเพื่อที่จะให้คนที่เขากำลังมองเราอยู่กำลังตามเราอยู่เข้ามาหาเรานะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณนูขอแชร์อีกแชร์หนึ่งนะคะฉะนั้นแล้วเนาะวันนี้ครูนูบอกได้เลยนะคะ ว่าหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมครูนูทำไมโค้ชพิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะโค้ชขวัญขอบคุณมากนะคะ บ้านครูนูอากาศดีมากๆเลยค่ะโค้ชขวัญขอบคุณมากเลยนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบมากๆเลยค่ะ ที่แบบมีอยู่ใกล้ธรรมชาติเมื่อก่อนก็ไม่ไม่รู้สึกหรอก <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้เนาะเราเฉยๆไงอะไรที่มันอยู่กับเรานานๆแบบเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วล่ะเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระจันทร์ขึ้นมาเราก็เฉยๆใช่ไหมคะแต่พอวันนึงแบบมืดฟ้ามัวฝนเราก็จะรู้สึกว่ามันแปลกก็เหมือนเรานี่แหละแบบอยู่บ้านคุณนูอยู่บ้านบ้านนาแบบนี้เนาะแล้วก็เหมือนธรรมดาธรรมดาแต่พอวันนึงได้ขึ้นมาไลฟ์สดได้ขึ้นมาแบ่งปันความรู้เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันน่ะต้องหาฉากฉากหลังแบบให้มันเป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาบ้านของคุณหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชเอสขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ รักและขอบคุณโค้ชเอสแล้วก็โค้ชขวัญนะคะ แล้วก็โค้ชพิมพ์แล้วก็ทุกคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมครูนูนะคะโค้ชเอสนะคะ แล้วก็โค้ชขวัญแล้วก็โค้ชพิมพ์ออกมาไลฟ์สด เพราะอะไรมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เราออกมาสร้างแบบตัวตนออกมาไลฟ์สดหน้ากล้องทุกวันนะคะ สิ่งแรกคุณรู้หรือเปล่าว่าความเก่งนะคะ สมัยนี้มันแบบสำคัญน้อยกว่าความดังแล้วค่ะ อย่างวันนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากเราเห็นเดี๋ยวนี้ดาราหรือว่าใครก็ตามนะคะ เมื่อก่อนเราเป็นคนหนึ่งที่แบบติดตามดารานะคะ เพราะว่าเห็นเขาชอบเขาแบบอะไรแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าเราจะไม่ดูละครหรือว่าไม่ดูอะไรแล้ว เราจะดูอาจารย์บัณฑิตมากกว่าเนาะ <laughs> เพราะเรามีความรู้สึกว่าขอบคุณมากค่ะโค้ชเอส เรามีความรู้สึกว่าอาจารย์บัณฑิตดังกว่าอ้ำอีกนะคะ <laughs> นั่นเป็นเพราะว่าเราได้เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์แล้วเรารู้สึกว่าเราแบบมีความโชคดีที่ได้เข้าไปเสพพลังงานด้านบวกและเวลาที่เราไปดูละครเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยและบางครั้งดูไปก็ พลังตกอ่ะแต่พอเราไม่ได้ฟังอาจารย์บัณฑิตฟังครูรุ้งฟังครูสิตาฟังโค้ชใหม่หรือว่าฟังครูโค้ชทุกคนเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยมันปลุกพลังให้กับเราและทำให้เรารู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ใช่ไหมคะฉะนั้นอย่างเช่นหลายๆคนในวันนี้ถ้าครูนูคิดว่าครูนูเป็นคนที่เก่งอยู่คนนึงแบบฉันน่ะก็มีความเก่งมีความเจ๋งในหลายๆด้านของชีวิตอะไรแบบนี้สมมุติว่าเราคิดว่าเราเก่งมากพอแต่เราไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะเราหลบอยู่ในโลกออฟไลน์แบบเนี้ยแล้วใครจะมาเห็นเราใช่ไหมคะฉะนั้นตอนนี้การที่เราออกมาไลฟ์แบบนี้เราสามารถที่จะทำให้ผู้คนน่ะทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้ที่เขารู้จักเราเราได้ขึ้นมาอยู่บนช่องทางโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น TikTok เนาะ ไอ จี ใช่ไหมคะ YouTube นะคะแล้วก็อะไร ไลน์ แอดเนาะแล้วก็ Facebook Facebook Page แบบเนี้ยอ่ะมันมีหลายช่องทางที่ให้เรามาสร้างความดังให้กับตัวเองเหมือนครูนูเนี่ยก็ออกมาทุกวันทุกวันนะคะจนคนรู้จักเราอ่ะสวัสดีค่ะคุณมอลลี่เศรษฐีร้อยล้านขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะคุณมอลลี่เข้ามาฟังครูนูครั้งแรกใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะที่มีคนเข้ามาชมครูนูแม้กระทั่งสดและก็แม้กระทั่งย้อนหลังอ่ะเรารู้ว่าทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดแบบนี้เราก็สร้างความดังให้กับเราในทุกๆวันเพราะมันมีคนติดตามเราเพิ่มขึ้นทุกๆวันถ้าครูนูเป็นคนหนึ่งที่หลบอยู่ตามบ้านนาบ้านครูนูเป็นบ้านนานะคะ <laughs> แล้วมีความรู้สึกคงไม่มีใครรู้จักฉันหรอกฉันเก่งอยู่แล้วอ่ะฉันคิดว่าฉันมีความสามารถอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ไม่ขึ้นออกมาไลฟ์สดไม่เอาหน้าออกหน้าจอแบบนี้ทุกๆวันจะมีใครรู้จักเราใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วนะคะสวัสดีค่ะใครเอ่ย ครูคุณนูไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะครูพัฒใช่ไหมคะอ๋อครูพัฒสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะครูพัฒที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะขอบคุณที่ช่วยครูนูแชร์ค่ะ อันนั้นทุกคนในยุคนี้รู้ไว้เลยนะคะว่าคุณอย่าคิดว่าคุณไม่ต้องดังก็ได้ไม่ต้องให้ใครรู้จักก็ได้นะคะคุณรู้ไว้เลยว่าความดังอ่ะมันสำคัญกว่าความเก่งค่ะ เห็นไหมธุรกิจหรือว่าอะไรก็ตามน่ะถ้ามันดังอ่ะมันจะมีแบบทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเยอะแยะมากมายอ่ะมันทำให้เราสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรกับใครได้อีกเยอะแยะเลยเนาะอ่าก็จะเป็นข้อต่อไปนะคะฉะนั้นต้องรีบเอาตัวเองขึ้นมาหน้าจอมาไลฟ์สดเพื่อที่จะสร้างความดังให้กับคุณในทุกๆวันวันหนึ่งมีคนรู้จักคุณเพิ่มขึ้นหนึ่งคนนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะถ้าคุณอยู่กับตัวเองแบบอยู่เดิมๆอะไรแบบนี้โลกออฟไลน์ไม่ยอมเอาหน้าออกกล้องคุณก็ไม่มีใครรู้จักคุณได้เลยนะคะและสิ่งที่สองเลยเหตุผลที่สองในวันนี้นะคะการที่เราแบบเอาหน้าออกกล้องแบบเนี้ย เราก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าได้แน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะได้รับโอกาสดีๆมากมาย และสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเมื่อก่อนอย่างครูนูนะคะ อย่างครูพัฒน์อย่างโค้ชพิมพ์นะคะ อย่างครูมอลลี่ อย่างโค้ชเอสนะคะ หรือใครก็ตามที่มาชมครูนูสดและย้อนหลังที่แบบมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนบางครั้งฉันยังมีความรู้สึกว่าฉันน่ะมีชีวิตแบบเดิมๆไม่ไม่มีโอกาสอะไร ไม่มองไม่เห็นโอกาสอะไรเลยนะคะ แต่พอวันหนึ่งเราได้ขึ้นมาอยู่หน้าจอแบบนี้เราเห็นเพื่อนของเรากัลยาณมิตรของเราเห็นคนสำเร็จโค้ชครูของเราใช่ไหมคะ เห็นเพื่อนๆที่เขามีเป้าหมายมีความฝันน่ะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จแบบเนี้ยแล้วเราก็รู้อุ๊ยสิ่งสิ่งนั้นมันมาได้ยังไงนั่นหมายความว่าการที่เราเอาหน้าออกหน้าจอแบบเนี้ย ใช่ค่ะเดี๋ยวนะคุณคอมเมนต์ <laughs> ครูโบครูโบวี่สวัสดีค่ะครูโบวี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะใช่คนใช่ค่ะเราเพิ่มคนรู้จักเราแค่วันละหนึ่งคนก็โคตรสุดยอดแล้วนะคะทุกคนอย่างครูนูอย่างครูโบวี่อย่างโค้ชพิมพ์นะคะอย่างโค้ชเอสเนาะอย่างทุกคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังเราเมื่อก่อนครูนูก็ศูนย์อ่ะจากที่ทำเพจมาก็ศูนย์ไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะแต่วันนี้ก็มีคนรู้จักเราตั้ง หนึ่งพัน กว่าคนแบบเนี้ยมันโคตรสุดยอดมากแค่ไหนและคนที่รู้จักเราก็ไม่ใช่คนในพื้นที่เราอ่ะมีทั้งคนประเทศเรามีทั้งคนต่างประเทศอะไรแบบนี้มันมันยอดเยี่ยมขนาดไหนใช่ไหมคะการที่เราออกมาไลฟ์สดในทุกๆวันเนี่ย แต่บางคนอาจจะมีความรู้สึกฉันไม่ได้ออกมาไลฟ์ทุกวันก็ไม่เป็นไรค่ะแค่ทุกๆครั้งที่คุณเอาตัวเองออกหน้ากล้องคุณก็จะมีคนรู้จักคุณเพิ่มขึ้นในทุกๆวันแน่นอนค่ะโอกาสดีๆเรื่องราวข่าวดีความก้าวหน้าความสำเร็จต่างๆมันก็จะก้าวเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นรีบพาตัวเองออกมาหน้าจอออกมาไลฟ์สดเหมือนที่ครูนูทำเหมือนครูโบวี่ทำนะคะเหมือนโค้ชเอสทำเหมือนโค้ชพิมพ์ทำนะคะเหมือนครูพอลลี่เนาะครูมอลลี่ <laughs> และก็ครูพัฒน์ทำนะคะทุกคนจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันโคตรยอดเยี่ยมแบบนี้นะคะและทำให้คุณอ่ะมีความสุขในทุกๆวันค่ะอ่าแล้วก็สิ่งที่สามเลยนะคะเหตุผลที่สามที่คนส่วนใหญ่แล้วออกมาสร้างตัวตนออกมาแบบไลฟ์สดนะคะเพราะเรารู้ว่าเรารู้ว่าคุณนูรู้สึกจะพูดที่ถูกเรารู้ว่าจริงๆแล้วเวลาที่มีคนรู้จักเราเยอะอย่างครูนูครูนูยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนครูนูก็ชอบช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำงานเหนื่อยๆหรือว่าเราแบบไม่มีเวลาอะไรแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือใครได้นะคะพอวันนึงเราได้ออกมาหน้าจอนะคะเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองทุกคนรู้จักครูนูแบบนี้นะคะครูนูก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้เยอะแยะมากมายค่ะอย่างการออกมาไลฟ์สดเนี่ยครูนูออกมาทุกวันนะคะจากคนที่เคยกลัวเคยไม่มั่นใจแบบเนี้ย ครูนูนำมาส่งต่อแบบเนี้ยนำมาความมั่นใจที่พูดพูดทุกๆวันแบบเนี้ยแล้วมีคนที่ตามเรามาว่าอุ๊ยครูนูน่ะตอนที่ติดตามแรกๆนะยังไม่สวยไม่เก่งไม่มั่นใจขนาดนี้ <laughs> ยังสามารถที่มาส่งต่อในทุกๆวันนั่นแหละหมายความว่าคุณก็สามารถที่ช่วยเหลือผู้คนได้มากมายเพิ่มขึ้นในทุกๆวันค่ะแค่คุณออกมาส่งต่อรอยยิ้มออกมาส่งต่อเสียงหัวเราะส่งต่อความมั่นใจของคุณในแบบฉบับของคุณที่คุณมั่นใจที่สุดเพราะว่าถ้าวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะช่วยเหลือผู้คนโดยการออกมาไลฟ์สดหน้าจอแต่เราไม่ใช่ตัวเองเราจะไม่มีความมั่นใจค่ะฉะนั้นแล้วทุกครั้งที่คุณมั่นใจในตัวเองคุณจะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อีกมากมายค่ะเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเลยก็ว่าได้นะคะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองหลบอยู่หลังกล้องเพราะยุคนี้นะคะเราต้องเอาหน้าเราออกหน้ากล้องเท่านั้นค่ะมันถึงจะทำให้คุณสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆต่างๆมากมายที่มันเจอกับชีวิตของคุณอ่ะ ครูนูเชื่อนะคะแค่อย่างเช่นการออกมาไลฟ์แบบเนี้ยเมื่อก่อนครูนูนะคะไลฟ์แล้วก็มีคนดูบ้างไม่ดูบ้างนะคะเราอาจจะมีความรู้สึกท้อบ้างนะคะแต่ไม่เคยถอยค่ะแต่กว่าที่เราจะผ่านมันมาได้นะนะคะเราก็แบบต้องฝึกจิตฝึกใจใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วแค่คุณฝึกใจของคุณได้หรือว่าคุณเก่งในด้านไหนอ่ะคุณก็นำมาส่งต่อค่ะเพราะทุกครั้งนะคะที่คนเขาเข้ามาดูคนคุณอ่ะเขาจะมีความรู้สึกอุ๊ยทำไมครูนูแบบโคตรเก่งจังเลยอ่ะแบบอยู่ได้แบบมาทุกวันมาทุกวันแบบนี้หน้าด้านออกมานะคะด้านทำในสิ่งที่ดีเนาะเพราะเรารู้ว่าถ้าเราด้านทำในสิ่งที่ดีอ่ะวันหนึ่งนะคะผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อ่ะเราได้มันมาแน่นอนนะคะและการที่เราผ่านมันไปได้เนี่ยมันคือสิ่งหนึ่งที่เราช่วยเหลือผู้คนที่เขากำลังแบบลังเลสงสัยนะคะหรือว่าไม่มั่นใจแบบนี้ถ้าเขาไม่เห็นเราแบบนี้เขาก็เหมือนว่าเราช่วยให้เขาเห็นว่าครูนูก็เป็นคนบ้านๆธรรมดาคนหนึ่งแต่ทำไมมั่นใจจังเลยแต่ฉันก็ยังสวยกว่าครูนูนะเก่งกว่าครูนูนะงั้นฉันก็ทำได้สิวะนะคะอ่าฉะนั้นแล้วนะคะนี่แหละมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ครูนูทำแบบไม่หยุดเลยค่ะ ยังไงก็ต้องทำเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราผ่านไปได้ step หนึ่งเราจะสามารถช่วยเหลือผู้คนนะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะที่จะแบบพัฒนาตัวเองเพื่อที่รู้ว่าเราทำเพื่อตัวเองด้วยแต่เราสามารถส่งต่อความสำเร็จนั้นให้กับผู้อื่นได้ด้วยค่ะฉะนั้นสามเหตุผลนี้นะคะครูนูเชื่อว่าทุกคนถ้ารู้แล้วคุณจะต้องเอาหน้ามาออกกล้องเหมือนครูนูเหมือนโค้ชเอสเหมือนครูโบวี่นะคะเหมือนครูพัทครูพันลี่นะคะครูมอลลี่เนาะแล้วก็โค้ชพิมพ์แน่นอนนะคะอืมฉะนั้นแล้วสามเหตุผลหนึ่งเหตุผลแรกเลยนะคะทุกคนต้องรู้ว่าความดังนะคะสำคัญกว่าความเก่งค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งอยู่แล้วนะคะแต่คุณหลบอยู่หลังกล้องอ่ะไม่มีใครรู้จักคุณอ่ะคุณก็ไม่สามารถที่จะสามารถทำให้ใครได้เห็นหน้าคุณและทำให้คนรู้จักและจดจำคุณได้เลยค่ะถ้าเราคิดว่าเอ๊ะสินค้าของฉันมันมีความ สรรพคุณที่ดีอยู่แล้วอ่ะแต่เราไม่เคยที่จะทำให้ใครรู้จักสินค้าของเราเลยเนาะเหมือนยาสีฟันทั่วไปจริงๆแล้วคุณภาพอาจจะดีเท่ากันใช่ไหมคะยาสีฟันยี่สิบบาทกับคอนเกตอาจจะดีเท่ากันอ่ะแต่ไม่มีใครรู้จักยาสีฟันยี่ห้อยี่สิบบาทนั่นน่ะ แต่เรารู้จักคอนเกตเราก็ซื้อคอนเกตใช่ไหมคะเหมือนครูนูถ้าสมมติว่าครูนูขายส้มตำอาจจะไม่อร่อยนะคะแต่มีแม่ค้าเจ้าหนึ่งที่ขายส้มตำอร่อยมากแต่ครูนูออกมาสร้างแบรนด์ตัวตนทุกวันคนรู้จักเราคนรักเราเขาก็มาซื้อส้มตำที่ครูนูได้ใช่ไหมคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเราต้องเอาหน้าของเราออกกล้องเพื่อเพื่อที่จะให้เราดังนะคะดังแล้วคนจะจดจำเราและรักเรานะคะและสิ่งที่สองเหตุผลที่สองคือเราจะต้องรู้ว่าการที่เราเอาหน้าออกกล้องทุกวันออกมาไลฟ์สดทุกวันนี้นะคะเราจะได้เจอความก้าวหน้าได้เจอโอกาสมากมายค่ะสิ่งดีๆนะคะความรู้ดีๆที่เราไม่เคยรู้มาตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะอย่างครูนูเองก็เมื่อก่อนถ้าไม่ได้ขึ้นมาเป็นครูนูไม่เคยรู้อะไรที่มันแบบทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยอ่ะเพราะเราเคยโดน ความคิดเดิมๆหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนาะมันแบบกดดันหรือว่าทำให้เราแบบรู้สึกไม่เคยรู้เรื่องดีๆแบบว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งดีนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะเผลอหรือว่าคิดลบอะไรแบบนี้นะคะสวัสดีเจ้าครูเกสรขอบคุณนะเจ้าที่มาส่งพลังใจให้กันนะเจ้าขอบคุณนะคะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเอาหน้าออกกล้องเราจะได้รับความก้าวหน้าได้รับความสำเร็จและได้เจอช่องทางความสำเร็จความก้าวหน้าอีกเยอะแยะมากมายที่มันจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะแล้วเหตุผลที่สามเลยนะคะการที่เราดังแล้วนะคะเราก้าวหน้าแล้วเราพัฒนาตัวเองได้แล้วนั้นน่ะเราสามารถส่งต่อเพื่อช่วยเหลือผู้คนอีกเยอะแยะมากมายค่ะการที่คุณพาตัวเองมาอยู่หน้าจอแบบนี้รู้ไว้เลยว่ามีคนอีกเยอะแยะมากมายถ้าเขามาเห็นคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมครูนูอ่ะเห็นบ่อยๆทำไมเห็นทุกวันเลยออกมาทำไมออกออกมาได้ยังไงไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอแบบมีคนดูบ้างไม่ดูบ้างหรืออะไรแบบเนี้ยคือหลายๆครั้งที่เรามีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนแรกๆเราเคยท้อแต่เรารู้ว่า สวัสดีเจ้าครูเกสรเนาะเรารู้ว่าทุกการพัฒนาของเราทุกครั้งที่เราก้าวข้ามผ่านการชนะใจตัวเองหรือแม้กระทั่งเราสามารถพัฒนาอะไรในตัวของเราได้ดีแค่ขั้นเดียวหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถช่วยเหลือคนที่เขากำลังกลัวๆกล้าๆกำดำด้อมๆมองๆอยู่นะคะฉะนั้นจงเชื่อและรู้ และรู้มั่นใจในตัวของคุณนะคะว่าทุกความมั่นใจของคุณนะคะมันสามารถส่งต่อช่วยเหลือให้กับผู้คนเยอะแยะที่เขากำลังรอคุณอยู่แน่นอนค่ะคนทุกคนนะคะเรามีคนเป็นของตัวเองฉะนั้นแล้วนะคะอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองเพราะเขากำลังรอความช่วยเหลือจากคุณอยู่ค่ะครูนูคิดแบบนี้นะคะเพราะครูนูรู้ว่าคนของครูนูก็มีเยอะแยะมากมายค่ะถ้าครูนูหยุดทำครูนูเองก็ไม่พัฒนานะคะและคนของเราเขาก็ ก็จะกลายเป็นคนที่แบบอุ้ยครูนูก็ไม่ทำแล้วงั้นก็แบบไม่ทำดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นพอเขาเห็นคุณครูนูทำทุกวันน้อยต้นแบบของฉันยังทำเลยฉันก็ต้องทำต่อไปนะคะรู้ไว้เลยนะคะสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะขอให้ทุกๆคนนะคะจงรู้ไว้เลยว่าทุกการพัฒนาของเรานะคะทุกการก้าวหน้าของเราเราส่งต่อได้อย่างแน่นอนค่ะอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะและเอาหน้าออกกล้องนี่แหละคุณจะได้รับความรู้มากมายมหาศาลและสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยโอกาสดีๆก็เข้ามาคุณก็จะดังและปังได้อย่างแน่นอนค่ะ ทำมันต่อไปไม่หยุดนะคะเพราะว่าเราไม่หยุดความดังก็ไม่หยุดเช่นกันค่ะออกมาเสนอหน้าในทุกวันค่ะหน้าด้านในด้านดีในทุกๆวันค่ะแล้วความสำเร็จยิ่งใหญ่นั้นจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะเหมือนครูนูเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองตลอดเวลาค่ะเลยทำไม่หยุดนะคะมุ่งมั่นเพราะรู้ว่า ไปไปแบบสุดท้ายแล้วเราก็สำเร็จอยู่แล้วล่ะจะช้าอยู่ใหญ่เดินต่อไปสิคะเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะครูนูรักและภูมิใจในตัวเองรักและภูมิใจในกัลยาณมิตรทุกคนนะคะที่มาส่งพลังใจมาเติมน้ำมันให้กับครูนูตลอดเส้นทางที่ครูนูเดินไปนะคะมีความสุขมากมายค่ะทุกครั้งที่เราได้ออกมาส่งต่อออกมาแบ่งปันนะคะเพราะเรารู้ว่ามีคนอีกเยอะแยะมากมายนะคะรอการช่วยเหลือจากเราอยู่นะคะขอบคุณทุกๆพลังใจนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะรักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะบ๊ายบาย